ครับผมสวัสดีครับผมเซียนขาครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับพอดีครับพอดีไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมาแล้วก็ มาที่บ้านละวันเกิดได้มานี่วันเกิด
โอ้ โอ้โอ้สุขสันต์วันเกิดครับผม
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> โอ้จังไดกะให้เซียนขา อยู่ดีไม่แห้งครับผม
ครับสาธุสาธุครับ
ไปวัดมาแล้วเรียบร้อยกันบ่ครับมื้อนี้
อ่า เรียบร้อยหมดแล้วครับอีกวันที่สิบเก้านี่ก็สิไปเฮ็ดโรงทาน งานบวชเขาสิไปเป็นโรงทานให้เขาสงสารเขาเขาบ่มีเงินเลยสิไปเฮ็ดให้เขา
อื ม
เป็นเจ้าภาพให้เลย
โอ้ โอ้จังไดกะอนุโมทนาสาธุนำครับผมโอ้
อยู่ขอนแก่นอยู่ขอนแก่นอยู่ขอนแก่น
ครับ
เป็นน้องฮัก
อ๋อ คนคนลึงแกนกันวะเถาะ
แม่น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  โอ้คนมีโชค
ครับผม
ข่อยว่าถ้าข่อย มีเป็นนิมิตแบบนี้ข่อยว่าเลขข่อยสิเข้าโดนอยู่ดิ
เป็นยังไงครับผม
มันคล้ายๆข่อย ฝันได้เลขปั๊บ ตาข่อยกระตุกปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ข่อยว่างวดนี้ก็แตกอีกเด้อนะไปบอกให้เด้อ บ่ต้องบอกข่อยการันตีเด้อว่าตัวใดให้ซื้อเอาเอฟซี เพราะว่าถ้าผมสังเกตเบิ่งผมเน้นแล้วมันบ่ออกมันไปออกตัวบ่เน้น ผมบ่อยากวงผมสิให้แค่งวดนี้ผมก็ได้มาขึ้นเพิ่นก็มาบอกว่า
อืม
เอาปลามาให้สองตัวเด้แต่ว่าเป็นปลาคอตัวนึงปลาปลาเข็งบ้านเฮาเอิ้นปลาหยังปลาปลาหมอวะ
อ่าบ้านบ้านเฮาเอิ้นปลาเค็งเหรอครับภาษาไทยเขาเอิ้นปลาหมอครับ
เออนั่นแหละมันเอาเพิ่นเอามาให้สองตัวมาเฮี้ยงกันไว้
อืม
แล้วเพิ่นก็บอกว่าเอาปลาไปปล่อยให้แน่ เพิ่นว่าแต่ถิ่มเลขไว้ให้สองคู่ คือเก่าเลย
ทิ้ง ทิ้งเลขไว้ให้สองคู่อีกคือเก่า
แม่นครับ
อืม
แต่ว่า ถิ่มไว้น่ะคือเป็นเลขล่างสองหาง แต่ว่าเลขสามตัวนี่เพิ่นว่าอีกสองมือกูไม่เขียนให้
อีกสองมือสิมาเขียนให้ติ
แต่ว่าเลขสองได้มาแล้ว เลขบนก็เห็นเป็นลางๆแต่บ่ทันได้ชัด
ครับ
แต่ว่าเลขล่างชัดเจ้าเลย
ผู้
ผมอยากให้ เอฟ ซี ฟังความฝันผมให้ดี
ครับผม
เด้อว่าผมนี่เว้าความจริงถ้าผมฝันเนี่ย ผมบ่ได้เอาเลขคำนวณเลขอย่างที่ผมมีแต่เพิ่นมาให้ผมแม่นบ่น่าคือผมเว้าเนาะแม่นบ่
อ่าปู่เจ้าที่เป็นปู่ให้ว่าเอาง่ายๆซะเพิ่นเป็นภูมิเนาะครับเนาะเชียงขาเนาะ
ให้ฟังให้ดี คุ้มคุ้มอยู่บ้านผมเนี่ยครับผมบูชาพญานาคไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะผมมีศาลพญานาคผมนะ
ครับ กับผู้
วันนี้เพิ่นจะมาถามผมนี่ว่าผมสึกหลายผมก็ได้พอประมาณผมบอกตรงผมก็ได้พอประมาณ
ครับผม
เพราะว่าไอพีไอน้องนี่แหละผมจะบอกตรง
<laughs> โอ้ยพอประมาณของเซียนขากะ คันแม่นกระสอบเขาก็สิบ่เกือบสิเต็มกระสอบพุ่นบ่เครื่องขอนพุ่นบ่ครับ <laughs>
ถ้าถ้าออกที่สามผมมัดปากเลยเหรอครับ
อ๋อ ถ้าออกสี่สามนี่มัดมัดปากยุ่มเลยเห็นวะ
ครับอันนี้มันออกเจ็ดสามผมยังโอ้เสียหัวอยู่
โอ้แต่ว่า เส้นขาครับ ครับเส้นขาปูที่เพิ่นมาให้นี่ก็เป็นผู้เดียวกันที่มาให้เก้าหาสองงวดที่มันออกหกหาสองเลย
แมนครับแมนครับสองคนนั่นล่ะเท่าๆนั่นล่ะมางอมมามาวนเวียนให้โชคผมอยู่เนี่ยผมกับบูชาเพิ่นตลอด
ครับ ครับ อืม
นับถือเพิ่นตลอดเด้ งวดนี้มาเมื่อคืนก็เอาปลามาให้สองตัวเอาใส่กระมังไว้ว่า เอาเอาไปปล่อยเด้อเพิ่นบ่ได้เอาไปให้เฮ็ดให้กินเด้เอาไปปล่อยให้แม่ว่าซั่นว่าจะได้โชคได้ลาภก็เอาไปปล่อยเด้อปลาเพิ่นผมก็เลยได้ไปซื้อปลาปล่อยเดี๋ยวมันเกิดมา
ครับ โอ
เอามาให้มีปลาปลาปลาช่อนมันเฮาแม่นบ่เป็นปลาคอติปลาคอกับปลาเข็งกับปลาหมอนั่นแหละครับ
้ ครับ
เอามันนอนคู่กันไว้ ผมตอนนี้ผมเลี้ยวไปเอ้า คือเอาทับกระดาษไว้ผมไปเปิดดูมันเป็นตัวเลขครับ ปลานั่นนอนทับตัวเลขอยู่แต่ว่าเลขล่างชัดแจ๋วเลย
ครับผม อืม
แล้วผมย่างออกมาปู อันให้ตัวเลขล่างสิเลขบนอีกสองมือกูสิมาเขียนให้ดอกให้กูไปเบิ่งก่อนระหว่างสิแม่
ครับผม
แต่ว่าเลขล่าง ผมว่าต้องไม่ต่ออีกแน่นอนเลยเลขผมฝันแบบนี้
ครับ ไอ้ว่า
แต่ว่าอยากให้ เอฟ ซี พิจารณาคำเว้าของเฮาสองคนนี่มันบ่แม่นเว้ากันมั่วๆเด้คือว่าให้ เอฟ ซี พิจารณาคำเว้า ของผมให้ดีว่า ปลานี่บ่ต้องไปตีเพิ่นให้เลขมาแล้ว
ครับ
บ่ต้องไปตีนะครับบ่ต้องไปตีเลยเอาเลขนำผมนี่แหละไปซื้อโลกงวดนี้ก็ถืออีกแล้วผมว่า
เอาเอาง่ายๆจังซี่เด้ครับเชียงขาครับตัวเลขที่ปู่เพิ่นให้มานี่เอาเอาเอาล่าสุดเลยไปเอาล่าสุดสองงวดนี่ เพิ่นไม่ได้ให้ตีเลขเลยเลขนี่เพิ่นเขียนให้เลย
บ่ครับเพิ่นเขียนให้เลยงวดแรกเพิ่นเขียนใส่กระดานงวดสองเขียนใส่โอ่งไว้แต่ว่าไอ้สี่สามกับเจ็ดสามนี่เพิ่นบอกผมทั้งนอก
ครับ ครับ
เพิ่นว่ามีสองหางให้เรียกเอาผมก็เอามาสองคู่ที่ผมบอกคนไม่โชคละเอามาฝากพี่ฝากน้องนี่สี่สามกับเจ็ดสามเนาะ
ครับ ครับ
มันเห็นไปออกเส้นบนเส้นล่างถ้าออกหกสามนี่โอ้ยผมบ่ต้องสืบเลยผม
<laughs>
งวดนี้ผมก็เห็นกะกะเลยครับ
ครับผม
จนก็เขียนใส่กระดาษวางไว้ให้กับปลาเพิ่นบอกเอาปลาไปปล่อยให้ตัวเลขก็อยู่หันละ แล้วเอาตัวเลขมาผมก็ถามมาเอาสามตัวคือบ่ได้กู เพิ่นว่าอีกสองมื้อสิมาเขียนให้
ครับเอาสองเอาเอาเลขล่างสองตัวไปซะก่อนสองเพิ่นว่าจังซี่บอกครับ
แม่นครับ เพิ่นบอกว่าสองตัวนี้มันซื้อให้ได้เลย จัดหนักเลยสองตัวนี้
โอ้ย
ครับเพิ่นบอก ซื้อให้ได้มันว่า
ครับ
เอา เมื่อกี้ผมก็ได้อยู่มันได้น้อยแล้วว่าเอาอีกไอ้ได้หลายแล้วว่าได้เฮ็ดบุญได้ทานหลายแล้วบอกผมว่าสิมัน
ครับ ครับ
ก็ถือว่าสุดยอดได้อนั่นน่ะผมฝันกับเขาเลยผมผมก็ว่าผมฝันแม่น
แมนแมนแมนครับผมเส้นขา บอกใครว่าตัวเลขที่เพิ่นบอกมานี่หนึ่งละเป็นตัวเลขที่เพิ่นให้ตรงๆบ่ต้องตีตัวเลข
บ่บ่ต้องตีบ่ต้องไปกังวลบ่ต้องไปปิ้นหน้าปิ้นหลังก็คือตามเพิ่นเลยครับ
ครับ แล้วครับ
แต่กลับไปนิดหน่อยแค่นั้นแหละ
ครับเราก็ผมสังเกตอยู่อันหนึ่งที่ครับเซียนขาตัวเลขของเซียนขาเนี่ย คืองวดที่ผ่านมาเนี่ยให้ว่า
ครับ
บ่ว่าสิเบิ่งทางช่องผม นะครับกับเกือบแสนวิวอ่าอีกคนหนึ่งอ่าทีมงานที่เพิ่นเอาไปลงกับแสนกว่าวิว
ครับ
อยู่ในเพจ Facebook ผม กับคนเบิง หกหมื่นครับแต่ว่าตัวเลขบ่หลุดเขาคือเก่าแหม
ครับ
ถ้าโดยปกติแล้วนี่ ถ้าบารมีบ่ถึงเนี่ยเวลาที่เฮาอ่านำเสนอให้คนหูหลายๆเพิ่นตามหลายๆเนี่ย ถ้าบารมีบ่ถึงอีหลีเนี่ยเลขมันจะหลุดมันจะเป็นจังซั่นไหม
ครับผมผม
แนวทางที่เคยติดตาม
ผมผมบอกเลยว่าผมนี่สร้างบารมีเยอะผมปล่อยเลขตัวใดไปต้องออกต่อไปนี่ผมบอกว่า ต้องออก เพราะว่าผมตั้งไปฐานว่า ผู้คำอยากให้รักษาศีลนี่ ปีนี้นี่ต้องให้เลขผมถือก้อนเขาพรรษาทุกงวด ผมแล้วผมก็มั่นใจว่าต้องแตกทุกงวดต่อไปนี่เพราะบนกับล่าง
อืม ครับ ครับ
ผมการันตีได้เลยว่าไม่บนก็ล่าง ขอให้ เอฟ ซี คนที่ตามผมนี่ให้รวยก่อนเขาพรรษา ผมสิบอกซ้ำนี่แหละอย่าไป อย่าไปแบบว่าซื้อกระจายกระจาย บางคน เอฟ ซี ส่งไลน์มาซื้อตัวละห้าสิบบาทค่าสอบผมให้เลขไปสองตัวเงี้ยค่าสอบผมผมว่าโอ้เป็นไปได้เลย
<laughs> เอ้าสี่ค่าสอบยังไงครับเช่นขาให้เลขมาสามตัวกะสามตัวให้ว่าตัวที่ปู่เขียนให้แดงๆเนี่ยมีสองหางแล้วก็ตัวที่กันให้เนี่ยมีหางหนึ่ง
ซื้อ รับหนารับตาโพด ครับ ครับ
ครับแล้วก็
แต่เพิ่นไปตัดเลนมั่วซั่วไปมันมันเปลียงเงินไหมครับผมว่าไหม
ครับ
ถือกับว่าคุ้มค่าได้แบบนั้น
อืม
นำแบบต่ำๆคือผมเลยถือกับรวยไปเลย
เอาแบบเน้น
ที่สี่เลยไหม ครับเอาแบบเน้นๆเลยไหมครับลงทุนสามร้อยสี่สามตัวก็ได้เงินแสนสองตัวก็ได้เป็นแสนแล้วไหม
ๆครับ
ผมอยากให้ซื้อแบบนี้นะ
อื
เลขผมกับว่าหลายหาง
ม
ผมก็บอกว่าปู่เอ้ยให้ปล่อยเลขให้ เอฟ ซี ไปแล้ว ถ้าให้เพิ่นถือย้ายเพิ่นเสียเงินครั้งนี้ผมบอกตลอดแม่นบ่น่ะ
แมนครับแมนแมนแมน
แล้วแต่ผมบอกย้ำนักย้ำหนาว่าบารมีคนมันบ่คือกันบางคนเอาตัวเลขผมไปแล้วบ่ซื้อก็มี คือบุญเขาบ่ถึงผมผมบอกตรง
ครับ
แต่ผมนี่อยากให้เพิ่นนี่มีเงินทุกคนที่ ดูทางช่องของเจ้า และได้ยินเสียงผมผมบอกไปซื้อรถเลข
ครับ ครับ
ต่อไปนี่ผมให้ไปปุ๊บซื้อเลย ถือแน่นอน ตาผมเป็นแบบนี้ผมว่ารวยอีกโดนด้วย ก้อนเขาพรรษานี่รวยกันแทบแน่นอน
<laughs> ให้ว่าเมื่อเช้ามานี่ก็คือข้างซ้ายนี่ กระตุกขาแล้วมันบ่ครับ หลังจากฝัน
ครับผมบอกเลยล่ะ ผมบอกเลยล่ะงวดนี้ผมให้ไปปุ๊บแต่อีกคือเก่าน่ะจักสีตัวใดแค่นั้นเพิ่นเขียนให้สองตัวล่างจดไปก่อน
ครับ อืม เอา
เดี๋ยวมันสิลืม
สองตัวเพิ่นให้ตัวใดมาครับงวดนี้สองตัวล่าง
งวดนี้เพิ่นให้ ห้าเจ็ดล่าง ฟังดีๆเด้อห้าเจ็ด
อืม
กับ เจ็ดแปดให้เลือกเอาคือเก่า เราบอกอะ
ให้เลือกเอาคือเก่า
เออผมก็อยากเลือกแล้วผมว่าผมจะบอกว่าเซียนขาชอบตัวไหนไม่เลือกแล้วถ้าเลือกมันสีบ่ออกตัวผมเลือกมันสิไปออกอีกตัวหนึ่ง
ครับ
เออ มีห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดเด้อลางวันนี้แต่ว่า
ครับ
อยากให้ เอฟ ซี นี่ รออีกสองวันมาเอาสามตัวกับผมไปแทง
ครับ
ได้สองตัวไปนี่ผมว่าจับลอตเตอรี่ไว้เลยครับ งวดนี้ผมก็สุยรางวัลที่หนึ่งหลายอยู่เด้ผมซื้อมาหาสิบใบวันที่เจ็ดสาม
เจ็ดสามเนาะมันมาบนมาล่างแม่งวดเมืองนี่โอ
ครั้บ
ยสนอกจะเลขยังคือมาออกตัวเดียวกัน ผมก็งึดคือกัน
โอ้ยขันออกหกขันออกเจ็ดสามลางหกสามบนหน้าผมบอกเลยว่าผมนี่โอ้ผมจะไป ทำบุญยังมหาศาลทำบุญกับคนตาบอดไปซื้อหัวหารให้หมาที่นั่นผมผมมักไปทางนี้นะ
ครับ ครับ
เฮ็ดบุญกับพวกสัตว์ที่เขาบอกว่าได้กับคนที่เขามองบ่เห็นจริงนะครับ
ครับ
ผมจะไปทำนองนี้ แต่ว่างวดนี้ผมฝากเลขไว้เลยว่าสองหางเนี่ย
ครับ
เล่นเลยครับพี่น้องเล่นรถ
หาลอตเตอรี่ไว้โลดเนาะ
จ้างไหนก็แตกของผมเล่นเลยครับ อีกสองมือมาเอา ผมสิปล่อยสามตัวให้แต่ว่าจริงๆนี่เพื่อนให้ผมมาแล้วแต่ผมว่าท่านได้ให้สามตัว ผมจะเสี่ยงเบื้องก่อนอีกสองวัน
มันลัง มันบ่ในชัด แม่นบ่ครับเห็นล่างๆแม่นบ่เลขสามตัว
ครับแต่ว่าเป็นตัวเลขหมดแต่ว่าผมต้องเสี่ยงเบื้องก่อนว่า เพิ่นสิ ฝันให้แบบใดแล้วผมสิเสี่ยงเบื้องว่ามันสิเป็นแบบใดถ้าผมฝันว่าโอ้เพิ่นนำเลยแต่ว่าสองตัวนี่ผมการันตีเลยว่าปูเราให้คักแล้ว
ครับ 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 ชัดแล้วว่าต่อไปเลข
ห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดเนี่ยนะขึ้นรถหน้าไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เสมอนี่เดี๋ยวสิอัน
ครับ <laughs> มันบ่ทันได้ขายนี่ติ
เออแม่น้องเขาต้องได้ขายครับ
ครับ นั่นล่ะประมาณอีกสองมื้อครับลอตเตอรี่ยังค่อยสิออกมา
นั่นแหละ ผมก็ดีใจอยู่ผมก็ว่าความฝันของผมนี่ให้พี่น้องเพิ่นก็บ่เสียเงิน
ครับ
ลางคนเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็โทรมาหาผมว่าซั่นมื้อวานเป็นร้อยก็สายดีใจได้ใช้หนี้ใช้สินอู้ผมก็ดีใจนำเพิ่นเด้
อ่า
แต่เพิ่นก็บ่ได้เสียความรู้สึกนะ
ครับ
แล้วเลขผมก็บ่หลายเกินไปที่จะซื้อบ่ได้ผมก็บอกว่าผมให้ประมาณนี้ เพราะว่าเพิ่นมาเขียนให้ผมจังได๋ผมก็ให้ไปจังซั่นเด้นะ
ครับ
ปกติผมบ่ให้ก็ได้ผมไปซื้อผู้เดียวก็ได้แม่นบ่ซั่น
ครับผม
ผมก็เพื่อแพ้ไงผมว่าเออผมก็ให้บุญให้ทานไป พี่น้องเฮาผู้ใดอยากเสี่ยงโชคก็ไปเสี่ยง เงินเทวดานี่มันเอายากอยู่เด้ผมบอกให้ถือแล้วก็ไปใส่บาตรใส่โพกไป
โอ้ก็แม่นล่ะเนาะครับ บุญบ่มีก็เอาบ่ได้
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปครับ แม่น
ครับ
คันเฮาถือแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดบุญซะบ่ต้องมาห่วงผมดอก จัดไป พวกเจ้าไปสร้างน้ำทำบุญเอางวดสิมานี่ก็ได้รับอีก
ครับ ประ
จะอีกสองมื้อ
ประมาณสองวัน
หน้าบอก
ครับผม
ครับอีกสองวันบอก บอกได้เลย มาเอาสามตัวแต่ผมมีแล้วแต่ผมยังไม่ให้ตัวผมจะเสี่ยงก่อน
ครับ ครับ
เพิ่นเขียนไว้ล้างๆผมก็เห็นชัดเจ๋วเพิ่นแบบยุ่งยับยุ่งยับนะ
ครับผม
แต่ว่าหาหาเจ็ดลางกับเจ็ดแปดนี่โอ้ ว่ามันไม่กี่แดงก็ยังบ่ปานได้นะเขียนไว้
บ่ เว้ย
เจ้าจำได้บ่ว่าเมกินแดงจึงครึ่งอยู่ป้ายป้ายอ่ะ
ยุกกระดานก่อน
ป้ายกระดานน่ะเออเก้าเก้าห้าสองแดงจึงครึ่ง
งวดแรกครับ ครับ
ไอ้นี่แห้งแดงครับ
เจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดตัวตียางชัดเจนแดงจึงครึ่งเลยตี
ห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดครับ
ครับ
แดงสดใสงามเลยครับ เราบอกว่าให้เรียกเอาเด้อนะว่าผมไม่เรียกแล้วผมก็เอามาเลยครับ
ครับ โอ้ยเลขสองหางหนึ่งกับเลือกแล้วเนาะผมไปพ่อลอตเตอรี่เพิ่มก็สิ ฟาดมาไว้ก่อนแล้ว <laughs> เลขสองคู่หนึ่งแหม
เมียนครับหน้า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 ญาติ จะไปให้มาบอกผมว่าให้ฟันธงตัวใดเด้อผมจะบอกให้ซื้อรถสองหางนี่มันบ่หลายไหม
ครับ ครับ
ผมไปซื้อทั้งสองตัวนี่แหละบอก เอฟ ซี เนี่ยผมซื้อทั้งสองตัวนี่แหละ
ครับผม
ผมจะหนักเท่ากันเลยทีนี้
ครับ
งวดที่แล้วผมเป็นหนักสี่สามหลายงวดผมยังโอ้ยหาเลยว่า
ตัวที่เส้นขาวงแดงๆตัวนิ่นนั่นบอกครับ
ครับนั่นแหละแต่ว่าผมก็ยังซื้อไว้ยุเจ็ดสามครับ
ครับ
มันแห่งบ่ได้หลายคือยังสี่สามตัวผมยังบอกอยู่
เป็นตัวร่อง
แค่ลอตเตอรี่ห้าสิบใบหนึ่งแม่เจ็ดสามไม่ปัดสี่สามเป็นร้อยนะครับ โอ้ยว่าผมเสียหัว
<laughs> โอ้ยหาซื้อไปกับพ่อแห้งแล้วครับผม
โอ้ผมยังบอกนะผมลงทุนกันละงวด หลายนะผมบอกให้นะ
<laughs> ครับ
แล้วงวดนี้ผมมีทุนอีกแล้วผมก็สิจัดหนักเลยงวดนี้ อย่าลืมว่าแดงจึงครึ่งเด้อบ้านเขาเอิ้นหยังแดงจึงครึ่งกันวะ
แดงจึงครึ่งครับผมแดงจึงครึ่งเลยกันว่าแดงนี่
เออ เออแดงจึงครึ่งใจวายนี่แหละคือดอกจามนี่แหละแดงใจวายคือดอกจามเลย เลขสองหางเนี่ย
ครับ
เอาให้เป็น ก่อนเขาสิบ่ขาย
ครับ
หน้ากระจับเลยขันความฝันผมฝันแบบนี้เข้าอีกแล้วเลย
ครับ สามตัวก็รอสักสองสองวันเนาะครับให้
เดี๋ยว จบแล้ว
confirm ก่อนเพราะว่ามันยังล่างๆ
ครับรอไปสองวันเดี๋ยวไอ้ ครับโอเคนะผมมีประมาณนี้เนาะ
เอา เอาครับผมเดี๋ยวจังใดกาสิตั้งตารอค่อยสองสองมือเนาะในส่วนสามตัวแต่ว่ามือนี้ก็ได้เลขสองตัวมาแล้วห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดครับผมจังใดกา
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องนะครับจัดไปครับ
ขอบครับผม ครับ ครับจังใดกาขอบ
โอเคครับ
ขอบคุณเช่นขาหลายๆครับผม
ขอให้โชคดีครับ ครับผมครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับ